สนหนึ่งแต้มแล้วนะสน สน หนึ่งแต้มแล้วนะครับ เช้านี้ กับเหยื่อตัวเล็กนี่ สวัสดีครับ น้าๆ น้าป้าๆ ทุกท่าน วันนี้พาโกศลมาหมายแหน โกศลทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ นี่ อาโชจะพามาหาปลาช่อน
หมายแหนที่เคยคุยกันไว้ก็ประมาณนี้เลย ลองพาโกศลมาลอง วันนี้แหนเปิดฝั่งนู้นเยอะ เดี๋ยวไปดูกัน จะได้ตัวหรือจะแห้ว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ปากกัดต้องส่งนิดนึง กบยางอ่ะ ต้องส่งนิดนึงหน่อยนึง เพราะว่าเบ็ดมันยังไม่เปิด ส่งประมาณหนึ่ง สอง สาม รอสายวิ่งอ่ะ ปุ๊บเลยนะ แล้วค่อยสวน เป็นไงเสน่ห์ปลาช่อน ลุ้นนะ ลุ้นนะ มันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ ก็พอสนุกได้ โอ้ fish on ครับ Blade Rat ของน้าออส โอ้โห ได้เรื่อง ในที่สุดกูก็มีผลงานของค่าย Bangkokhooker แล้ว สุดยอดมากเลยครับ โอ้ย งดงาม ในที่สุดก็ได้ผลงานจากค่าย Bangkokhooker นะครับ มุดไปแล้ว Bangkokhooker Bangkokhooker นี่ผลงาน Blade Rat จากค่าย Bangkokhooker โอ้โหปลาช่อนไซส์สวยอยู่นะ เต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนปลดปลาปล่อยปลาก่อน
ปากหนาไหมพี่
หมายความว่าไงนะ
ปากฉีกขาดง่ายไหม
เพิ่งลอง
อ๋อเพิ่งลองเหรอ
เพิ่งได้มาเลยเพิ่งได้ใช้ ได้ปลาอีกแล้วนะครับ
ตัวที่หลุดเมื่อกี้ก็ประมาณนี้แหละ
น่าจะใหญ่
อ้าวเหรอไม่ใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ยตอนที่วัดกระเด็นมาเนี่ย
อ๋อ
แต่ตัวเมื่อกี้น่าจะใหญ่
โอ้ยได้ปลากันแล้วเจอเพื่อนนักตกปลานะครับผม ก็พูดคุยกันแล้วโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหผักบุ้งขนาดนี้ งัดได้ปะ โอ้ ได้ไหม ติดแล้วเหรอ โอ้ย ปลาอยู่วะ งัดมางัดมา ไม่ใหญ่เหรอ โอ้ย โอ้ย ดูปลาหน่อยดูปลาหน่อย โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย โอ้ย ไหนไหนได้ดูเยอะนะด้วย เหยื่อใครครับ
เดียวครับ
นาเดียวโอ้ยจะหาเพื่อดูก่อน โอ้สุดยอดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวเดินตีรอบสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวขอถามความรู้สึกของน้าสนหน่อยครับวันนี้มาตกปลาช่อนเป็นไงบ้าง
ไม่เดี๋ยวครับ พาผมมากินน้ำเปล่าเนี่ย
<laughs> สนมีกัดนะครับมีกัดอยู่ 3-4 ที แต่เอาตัวขึ้นไม่ได้ นะ แต่ก็มีนักตกปลาด้วยกันนี่ได้เอาได้เอาแต่ไม่รู้ มันทำไมมันเป็นงั้นเราอ่อนเอง โอเคมีอะไรจะฝากถึงพี่โต้งไหม
ไม่มียังไม่มี
ไม่มีนะต้องได้ปลาก่อนใช่ไหม
ใช่
ได้ปลาก่อนหนึ่งจะมีนะ โอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ได้2แต้ม ผมได้จากคลองข้างนอกมาแต้มหนึ่งแล้วก็มาได้ที่ บ่อในอันนี้แต้มหนึ่งโอเคเดี๋ยวต้องกลับแล้วครับ โอเค